สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์แหละครับ วันจันทร์ที่3เนาะครับเนาะครับ ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางครับเป็นแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนาล่ะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นของปู่ขุนล่ะครับ ปู่ขุนพารวยเนาะครับเนาะครับ ครับงวดที่แล้วก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานเด้อล่ะครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับเข้าเต็มๆเนาะครับเนาะบ่ว่ารูดว่าเจาะครับ ครับจับคู่ก็ถือว่าโอเคแม่นสุดๆล่ะครับ สำหรับตัวเลขของปู่ครับเลขรูดปู่ครับ ก็ถือเข้าครับ ครับนี่เป็นงวดวันที่31ครับเป็นวันศุกร์ล่ะครับ วันศุกร์ปู่ให้บนล่างครับเลขวินครับเลขวินของปู่1 2 3บ่มี3ครับ1 2 4 1 2 4 6 7 8ครับ เลขที่ออกงวดที่แล้ววันศุกร์4 2 7 7ครับ4277ครับตัวนี้แหละครับ ครับเลขล่างก็เป็น42นะครับเนาะครับ ของปูกามา4กามา2กามา7กามาครับ มา3ตัวครับ42กอดข้อกันมาครับ42 24ครับอันนี้เป็นตัวกลับ สำหรับรูดไปที่4กับ8ครับเข่าเต็มๆแล้วครับกลุ่มเด่นของเพื่อนพร้อมครับ4กับ8ครับ สำหรับงวดที่แล้วปูไหมาเบิ่นอย่างเดียวครับ เลขเป่าอย่างเดียวเลยครับเบิ่นไปหมดสู่ตัวเลยครับ สำหรับเลขจับคู่6คู่ของปูครับเลข2ตัว ปูจับไปที่1 1 2 2 4 4 6 6 7 7 8 8ครับ มี6คู่ ครับเป่าหมดครับ ก็มา77แล้วครับ ตัวกลมเด่นของเพิ่นบ่เข้าเนาะครับเนาะตัวเจาะของเพิ่นครับเป็น88กับ44ครับ เลขออกก็ออก77แล้วครับ77ก็เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะครับตัวนี้ครับ ตัวรองของเพิ่นล่ะครับ ถือว่าโอเคงามครับ3ตัวที่นี่เลข3ตัวสิออก277โอ้เพิ่นจับมาแต่477ครับ7 744 644 288โอ้ตัวนี้เกือบแตก3ตัวแล้วครับนี่288นี่มันออก277 488 เลข 4 ตัวกับ 88 แล้วก็ 44 ครับ อันนี้เป็นชุดที่แล้วครับ งวดที่แล้วนะครับเด้อครับ ครับก็ถือว่างามเนาะครับเนาะครับ เอาไปต่อปูมาให้แล้วครับไปครับ นำเสนอเนาะครับเนาะทางช่องก็ได้ครับ เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับผ่านซะครับ ผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับ ผู้ขัดเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดมักทางลาวครับ ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ประจำวันที่3นะครับลาวพัฒนา วันที่3กุมภาครับ กุมภาพันธ์ครับ68พ.ศ.เนาะครับเนาะครับ เอาสำหรับเลขวินครับเลขวินปูบนล่าง บนล่าง ปูให้ไปที่0 1 2 0 1 2 1 2 6ครับ6 6 7ครับเอาไปวิ่นเด้อครับเด้อครับ6 7 8 8 9ครับ1 2 6 7 8 9ครับอันนี้เป็นเลขวิ่งของปู ครับสำหรับเลขวิ่งครับเลขหลุด ครับหลุด ปูหลุดไปที่0ครับ0 0กับ6ครับ0และ6เนาะครับเนาะครับ จับคู่ที่นี่6คู่ของปู อันนี้เป็นเลข2ตัวจับคู่ครับ0 2 0 6 0 9เอา0อย่างเดียวครับ7 0 7 0 8 0 8 0ตัวสุดท้ายเป็น61ครับ6116กลับเอาเด้อครับเด้อครับไปกลับเอาครับ ครับสำหรับเลข อันนี้เป็น2ตัว2ตัวบนล่าง3ตัวปูจับให้มา3หาง4หางครับมี4หาง ก็9 9 0 6 8 0 6 906 6กลับตัวหนึ่งนะครับตัวกลับ6 0 9ตัวกลับกันครับ907 907อันนี้เป็นเลข3ตัวครับ4ตัว เลข4ตัวปูก็ให้มา2ครับ มี2เม็ด ครับมี2หางแล้วครับเนาะครับ7 0ตัว0เนี่ย7006เหลืออีกคู่ครับอีกคู่8 0 0 6ครับอันนี้เป็นเลข4ตัวครับ ครับนี่เป็นลาวพัฒนาของปู่ขุนนะครับเด้อครับ เบิ่งกันยาวๆไปเรื่อยๆครับสำหรับตัวเลข ปู่ขุนพารวยล่ะครับเอาใส่โลโก้เป็นครับ ปู่ขุน พารวยครับ รวยเนาะครับเนาะงวดที่แล้วก็รวยแล้วครับเอามารวยอีกตื้มครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมเด่นครับกลมเด่นของปู่ วันที่3นะครับเด้อครับวันที่3มื้อนี้เป็นวันที่3เป็นเลขลาว ครับ อันนี้เป็นเลขวิ่นครับเอาไปวิ่นเอาครับ01 01 6 7 8 9ครับ รูด ปูเด่นไปที่0ครับกลุ่มเด่นไปที่0กลุ่มเด่นไปที่0 60ครับ60กลุ่มเด่นตัวเจาะของเพิ่น ตัวเก่งของเพิ่นครับ ล่องไว้02ครับ09ล่องไว้ครับ สำหรับเลข3ตัวผู้กลมเด่นไปที่906อันนี้เป็นเลขกลมเด่น3ตัว ครับ เอา4ตัวมันก็ให้มานำเด้อครับเด้องามๆเลข4ตัวมีแต่0อย่างเดียว7กับ6ครับ นี่เป็นลาวพัฒนาล่ะครับแคปหน้าจอได้ครับมื้อแลง2 ทุ่มเนาะครับเนาะครับ2 ทุ่มโดยประมาณครับ อันนี้สำหรับตัวเลขของปู่ขุนนะครับเด้อครับเอามาตอนมาฝาก FC ครับ สวยๆงามๆครับครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง FC ครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆ เฮงๆปังๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ